สวัสดีครับ รายการเสียงจากผู้รับใช้ผมอาจารย์ป๊อปนะครับ มาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ นะครับ วันนี้เป็นช่วงของตอนเย็นๆนะครับ แดดร่มลมตกอากาศสบายๆ เลยเหมือนเดิมครับ ถ้าว่างก็จะออกไปขี่จักรยานนะครับ แล้วก็เปิดพระคัมภีร์เช่นเดิมครับ เปิดเสียงพระคัมภีร์ เสร็จแล้วสิ่งที่ได้รับมาก็คือว่า ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบหกนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม นะครับ แต่ผมจะอ่านแค่สองข้อนะครับ คือข้อ ยี่สิบสอง กับข้อ ยี่สิบสาม เปโตรดึงพระองค์เลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง และทูลติติงพระองค์ว่า ไม่มีทางพระองค์เจ้าข้า สิ่งนี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นกับพระองค์ พระเยซูทรงหันมาตรัสกับเปโตรว่า ถอยไปเจ้าซาตาน เจ้าเป็นหินให้เราสะดุด เจ้าไม่ได้คิดอย่างที่พระเจ้า แต่คิดอย่างมนุษย์ เรามาฟังกันนะครับว่าทำไมพระเยซูถึงตรัสว่า เปโตร เป็นเจ้าซาตาน ไม่ใช่งั้นนะครับ เปโตรด้วยความหวังดี แต่ตัวเปโตรเองไม่รู้ว่าพระเจ้าคิดอย่างไรเลยคิดอย่างมนุษย์ครับ เพราะถ้าขัดขวางงานของพระเจ้า ก็จะทำให้เท่ากับเป็นหินสะดุด คำว่าหินสะดุดไม่ใช่สะดุดพี่น้องกันเองนะครับ แต่งานของพระเจ้าถูกวางไว้แล้ว นะครับ แล้วเราก็ไปขัดขวางแผนการของพระเจ้า เพราะตัวเปโตรเองคิดอย่างมนุษย์ครับ ไม่ได้คิดเหมือนพระเจ้าคิด และสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงวันนี้คือคำว่าติติง เปโตรดึงพระองค์เลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง และทูลติติงพระองค์ว่า ไม่มีทางพระองค์เจ้าข้า สิ่งนี้ไม่มีทางจะเกิดขึ้นกับพระองค์ นี่ครับ นี่คือสาเหตุของการที่พระเยซูถึงบอกว่า เปโตร ถอยไปเจ้าซาตาน เพราะว่าจริงๆแล้ว พระเยซูคริสต์ทรงแจ้งกับเหล่าสาวกว่าพระองค์จะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ทรงถูกตรึงที่กางเขนแล้วสามวันของพระองค์จะกลับมาใหม่ แต่ในขณะนั้นเนี่ยครับ เขาเองไม่รู้ครับ เหล่าสาวกทั้งหมดไม่รู้แผนการของพระเจ้าเลย แล้วก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้ แล้วเปโตรก็ใช้กำลังครับ มนุษย์เราเนี่ยครับจะใช้กำลังก่อน ก่อนคิดเลยครับ ดึงพระองค์เลี่ยงไปอีกทางหนึ่ง เนี่ยครับนี่คือความคิดของมนุษย์ ฉะนั้นการที่เราเป็นคนของพระเจ้า เราฟังเสียงพระเจ้า เราเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าทรงตรัสไว้ว่าให้เราไวในการฟัง ไวในการฟังนะครับ ช้าในการพูด ช้าในความคิด อยากคิดปุ๊บทำปั๊บ อะไรเกิดขึ้นครับ ผลเสียเกิดขึ้นแน่นอน แล้วทำให้เรานั้นไม่ได้ทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า เหมือนกันครับ แล้วเปโตรมีหน้าที่อะไรครับ มาติติง เปโตรนั้นไม่ควรจะติติง เพราะคำว่าติติงเนี่ยก็คือต่อว่าต่อขานกันนั่นเองครับ การต่อว่าต่อขานพระเจ้า เราเคยไหมครับ ถ้ายกตัวอย่างเรา เราทั้งหลายทุกคนเคยคิดว่าเราวางจุดหมายไว้อย่างนี้นะ เมื่ออายุ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ เราจะมีเป้าหมายอย่างนี้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราติติงพระองค์ครับ ว่าติติงว่าทำไมถึงเวลาแล้วมันไม่ได้อย่างที่คิด เพราะเราคิดเองฮะ เราเลยกลายเป็นถอยไปเจ้าซาตาน เราเลยกลายเป็นเหมือนเปโตร ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือวันนี้เราอธิษฐานขอการสารภาพกลับใจใหม่กับพระเจ้า เพราะเราจะได้เข้าใจและเรียนรู้น้ำพระทัยของพระเจ้า เอเมนไหมครับ ขอบคุณพระเจ้าครับที่เราจะไม่มีการติติงพระองค์ เราจะมีการขอบพระคุณ ขอบพระคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงสถิตอยู่ในเรา ขอบคุณพระองค์ เราเชื่อนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเสียงจากผู้รับใช้จะทำให้ทุกคนมีสติ เพื่อเราจะเตือนสติซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพรท่านครับ สวัสดีครับ พระเจ้าอวยพรครับ